เดี๋ยวดูภายในครับ โลโก้ยังเหลือ ฉลากต่างๆยังเหลือนะครับ เม็ดอาร์คเต็มครับผม รถไม่เคยชนนะฮะ เบาะห่อมาใหม่ครับ เพิ่งห่อเสร็จ เม็ดอาร์คยังเหลือครับ ภายในเต็มนะครับ ไม่มีหลุด แอร์เย็น น็อตประตูไม่เคยแกะฮะ <coughs> ประตูเดิมครับ ประตูเดิม โลโก้ด้านหน้ายังคงสภาพเดิมอยู่ครับ Super L Max ก็ซีดไปตามกาลเวลานะครับ ซีดไปตามกาลเวลา ไฟเดิมติดทุกดวงฮะ ดูด้านขวาครับ ด้านขวาก็จะมีรอยนิดๆครับ เหมือนเปิดประตูแล้วก็ไปกระทบชนกับอะไรไม่รู้ แต่ได้ความสดความเดิมครับ น็อตประตูฮะ ไม่เคยแกะมานะครับ น็อตประตูยังเดิมๆอยู่ เม็ดอาร์คยังเหลือนะครับ เม็ดอาร์คประตูเสาประตูซ้ายขวาเดิมครับ เม็ดอาร์คเพียบ อันนี้จะเป็นโลโก้ลาเบล บอกชื่อรุ่นแบบเครื่องแบบรถ เลขเชสซีเลขเครื่องอยู่ตรงนี้หมดเลยครับ สภาพภายในครบเหลือเต็มครับ คันนี้ไม่น้อยนะครับ ไม่น้อยครับ ไม่แสนแปด รุ่นนี้จะเป็นหกเกียร์เดินหน้านะครับ หกเกียร์เดินหน้าพร้อมกับเกียร์ถอยอีกหนึ่งเกียร์ เกียร์ฟิตฟิตแน่นๆครับ